หัวข้อหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเรื่อง ลักของภิกษุเก้าเรื่อง หนึ่ง ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีไถยจิตลักมะม่วงของสงฆ์ แล้วได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาค ตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว สอง ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีไถยจิตลักชมพู่ของสงฆ์ แล้วได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว สาม ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีไถยจิตลักขนุนสมลอของสงฆ์ แล้วได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว สี่ ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีไถยจิตลักขนุนของสงฆ์ แล้วได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว ห้า ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีไถยจิตลักผลตาลสุกของสงฆ์ แล้วได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว หก ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีไถยจิตลักอ้อยของสงฆ์ แล้วได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว เจ็ด ก็โดยสมัยนั้นแล ภิกษุรูปหนึ่งมีไถยจิตลักมะพับของสงฆ์ แล้วได้มีความรังเกียจว่าเราต้องอาบัติปาราชิกแล้วกระมังหนอ จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนภิกษุ เธอต้องอาบัติปาราชิกแล้ว